คุณเคยเห็นวิดีโอหรือยัง ของกัปตันยังและฮันเซิน ฮันเซินแข็งแกร่งมาก และน่าทึ่งจริงๆ ฮันเซินความสามารถของเขาเท่ากับมือปืน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ซันแพ้ สนามฝึกศูนย์ทหารแบล็คโฮ น้องสามคุณเข้าร่วมทีมของโรงเรียนด้วยเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีทาง ใครขอให้ฉันเป็นแพนกหญิงธนูด้วย ทุกคน ฉันโทรหาคุณในวันนี้เพื่อแสดงภาพหญิงธนูให้คุณดู และนี่คือวิดีโอเกมของโรงเรียนนายร้อย ที่เป็นคู่ต่อสู้ของคนในปีนี้ แล้วคนนี้ไม่ใช่กัปตันของเพนกยิงธนูใช่ไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้ารู้สึกเหมือนร่างกายของผู้ชายคนนี้ไหลตามอีเลเวล แต่เรากำลังยุ่งกับเกมเวเลมัน จิงจีหวูหัวหน้าเพนกหญิงธนู ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา เขาได้เป็นสมาชิกของทีมยิงธนู ทีมศิลปะการต่อสู้โบราณ และทีมหัตถ์แห่งพระเจ้า และเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันศูนย์ทหารใหญ่ด้วย ทุกคนก็ชนะการแข่งขันด้วยทัศนคติที่กว้างขวาง โดยไม่มีข้อยกเว้น เป็นเพราะเขานี้เองสถาบันการทหารต้องเปลี่ยนกติกาการแข่งขัน ผู้เล่นต้องเข้าร่วมการแข่งขันของเพนกหญิงธนูเท่านั้น ปีนี้เขาเลือกการแข่งขันของเพนกหญิงธนู ข้าคิดว่ายังไงก็แพ้ จิงจีหวูต้องชนะ ฮันเซิน คุณคิดยังไงเกี่ยวกับจิงจีหวู ชนะหรือแพ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จนกว่าจะได้ต่อสู้กับเขา ผู้นำคนใหม่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่มาก สู้แล้วมีประโยชน์อะไร ถ้าไม่สู้ก็ถือว่าแพ้แล้ว ฮันเซินอย่าไปสนใจพวกเขาเลย แต่ให้พวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ พูดไปก็ไร้ประโยชน์แล้ว เราจะรอดูเมื่อถึงเวลา ยิ่งคุณแข่งกับคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งพัฒนามากขึ้นเท่านั้น แล้วเราจะดูวิดีโออื่นนะ หอ คนนี้คือใคร ความเร็วปฏิกิริยานี้ ความสามารถในการคาดการณ์จะต้องไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหม ไอ้บ้า นั่นซันเองเหรอ โดนแอบถ่ายอีกแล้ว ฮันเซิน คุณคิดว่าคนนี้ดีกว่าคุณไหม เปรียบเทียบได้เหรอ ดีมาก เป้าหมายของ MC ปีนี้คือการโค่นล้ม ส่วนทหารของเราจะตั้งใจทำงานให้หนัก หอ เทพแห่งนม พี่ฮัน มีเวลาคุยคนเดียวไหม ครั้งที่แล้วคุณช่วยฉันตามล่าสัตว์เลือดศักดิ์สิทธิ์ ฉันไม่ได้ตอบแทนคุณเลย แล้วเพื่อนนักเรียน ฉันขอยืมเพื่อนพวกคุณนะ อ๋อ ไม่เป็นไร เอาไปเลยคนสวย น้องสาวของเราดีจริงๆ แต่ก่อนคืออดีตสาวงามยูกิเทพแห่งพระเจ้า แต่ตอนนี้แม้แต่ไม่แห่งน้ำนม ติดตามงอมแงมเขาอีกแล้ว และน้องสาวของเราไม่ชอบคนสวย เขาชอบคนหยาบคาย ร้านอาหารรถวีน ยายห่วงผู้ คุณจะพาผมไปไหนหรอ ไม่ได้บอกว่าไปกินข้าวเย็น วางฝู ที่นี่คืออะไร สองคนนั้นคือการต่อสู้วิวัฒนาการ ที่นี่คือเทพพระเจ้าแห่งสงครามบูโดกัน ในทุกๆวันนักเรียนจากสงครามแห่งพระเจ้าบูโดกันมาที่นี่เพื่อแสดง แล้วฮันเซนมีแผนอย่างไรบ้าง หลังจากสำเร็จการศึกษา ผมจะวางแผนอะไรได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หากคุณต้องการต่อสู้ในกองทัพ เราสามารถให้คุณเข้าร่วมการแข่งขันของเราได้นะ หลายคนในกองทัพได้ฝึกฝนเป็นอย่างดี ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้ามาก น้องชาย ไม่ต้องรีบตอบฉันตอนนี้ก็ได้ แต่ยังมีเวลาอีกหลายปีที่คุณสามารถปรึกษา ถึงตอนนั้นคุณจะสำเร็จจากการศึกษาแล้ว ดังนั้นคุณสามารถติดต่อฉันได้ การแสดงของเรานี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด เพราะมีราชินีตัวจริงอยู่ที่นี่ ร่างกายของผู้หญิงคนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ ราชินี ราชินี ชูชีเขวน และนี่คือผู้ที่จะท้าทายสมเด็จกับราชินี ในการแสดงวิวัฒนาการของเรา ว้าว บุคคลนี้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาวิวัฒนาการหรอ ด้วยสายตาของฉันสามารถได้เห็นว่าหมัดนี้ออกมายังไง พลังที่แท้จริงของเขาไม่ใช่หมัด แต่เป็นฝีเท้าของเขาเอง ราชินีไม่รอดแน่ๆ แต่ราชินีจะไม่แพ้ หอกับปั้นสเปอร์ลอยของข้า เขาป้องกันได้ยังไง ตอนนี้ถึงตาข้าแล้ว หมัดซุปเปอร์ลอยที่ประสบความสำเร็จของเขาตีส่วนแบบนั้น ทำร้ายผู้หญิงแบบนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ การดวลนับพันครั้ง ไม่มีใครเอาชนะเธอได้ เธอคือราชินีที่นี่ และเป็นลูกศิษย์ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ของเทพพระเจ้าแห่งสงครามบูโดกัน ฉันเคยเห็นภาพการต่อสู้วิวัฒนาการบนสกายเน็ตมากมายมาแล้ว มีความน่าสะพรึงกลัวมาก หากคุณต้องการ คุณยังสามารถได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับราชินี ด้วยความสามารถของคุณ คุณอาจแข็งแกร่งกว่าราชินีในอนาคตได้ เห็นได้ชัดว่าราชินีไม่ใช่สาวคนธรรมดาใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันขอให้เจ้าแต่งงานกับน้องสาวของฉันนะ และเป็นลูกเขยในตระกูลฮวงฝู ฮะ ที่กำบังเหล็กประตูเมือง ราชินีนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ เอกลักษณ์บนร่างกายของเขาคือการสังหาร ประวัติของฮันเสิน อายุ 18 ปี รวงสูงปัจจุบัน 175 เซนติเมตร จีนทั่วไป 100 ส่วนร้อย จีนดั้งเดิม 100 ส่วนร้อย จีนกลายพันธุ์ 64 ส่วนร้อย จีนเลือดพระเจ้า 50 ส่วนร้อย พี่ใหญ่มาแล้ว หลังจากอำลาครั้งสุดท้ายในป่ามืด ฉันคิดถึงนายมาก อย่าพูดเรื่องไร้สาระ ลู่เว่ยหนาน เจ้าแน่ใจหรือว่าในหนองน้ำที่มืดมิดมีสัตว์ดุร้ายที่เหมือนมนุษย์ ใช่ ฉันรับไม่ได้จริงๆเลย อยากหาคนร่วมมือกับฉัน สิ่งที่มีชีวิตเป็นมนุษย์เลือดเทพ ร่างกายทั้งหมดถูกห่อด้วยชุดเกราะดำ ในมือของเขาถือหอกสีดำด้วย เขาวิ่งเร็วบนหนองน้ำ โดยเขาไม่ได้จมน้ำ รวมๆแล้วผิดปกติจริงๆ แล้วคุณเคยเล่นกับมันไหม ใช่แล้ว ฉันโชคดีมากที่ฉันมีนกขนเหล็ก ดังนั้นฉันจึงวิ่งกลับ ผมจะไปสู้กับเขา พี่ใหญ่ระวังด้วยนะ